เสียบแล้วติดเลย อ่ะ ถุงเดิมตั้งแต่ตอนแรกเลย ในนี้มีอะไรบ้าง ในนี้ไม่มีอะไรดูก่อนแกะให้ดูก่อนว่าในนี้ไม่มีอะไร โอเค มีแค่นี้ มีแค่กล่อง
เขาไม่มีใบรับประกันให้
มีทุกอย่าง นี่ ให้ดู มีคราบเกลือ มีคราบอะไรไหม ไม่มี ไม่มี ดูข้างใน ส่องข้างใน อือหือ อืม
เป็นการถ่ายเทสกับลูกค้านะครับ เป็นเคส NX Elite 360 มีปุ่มเปลี่ยนไฟด้านบนเคสนะครับ นี่เป็นวิธีการต่อด้านหลังนะครับ มีสายต่อจอ HDMI USB เมาส์คีย์บอร์ด สายแลนหูฟังลำโพงต่อช่องสีเขียว ด้านล่างเป็นสาย power นะครับ สเปคลูกค้าเป็น Ryzen 5 4600G RAM 16 GB การ์ดจอใช้เป็นกราฟิก on board นะครับ2 GB M.2 500 GB อันนี้เป็น driver มาครบเลย
วู Free Fire แล้ว Roblox นี่ไง Roblox เข้าเลย
เดี๋ยวพี่ลองเข้า Free Fire ก่อน
กำลังโหลด